เทรนเนอร์แบมเผย เอสตราด้าคือนักชกพรสวรรค์ โดยล่าสุดนั้นโรเบิร์ต การ์เซีย เทรนเนอร์ของเจสซี่แบมโรดริเกซได้ออกมาเปิดเผยถึงศิษย์รักของเขาอย่างเจสซี่แบมโรดริเกซที่จะขึ้นชกชิงแชมป์กับทางฮวน ฟรานซิสโก เอสตราดาเจ้าของตำแหน่ง ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ตามเวลาในท้องถิ่นที่ฟุตปรินท์เซ็นเตอร์ในเกรนเดล รัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกาโดยการแข่งขันจะถ่ายทอดสดทางช่องเดอะโซนซึ่งทางโรเบิร์ต การ์เซียได้กล่าวว่าเอสตราดาเป็นไฟเดียวที่แบมโรดริเกซต้องการ แบมอยากสู้ให้ดีที่สุด เมื่อผมบอกวันชกกับเขาคือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และผมบอกเขาว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นกัตโรเอสตราดา เขาบอกผมว่าดูสิโรเบิร์ต ผมเพิ่งมีลูกแรกเกิด ดังนั้นถ้ามันไม่ใช่กัตโรผมขอรออีกสัก สองสาม เดือนก่อนถึงจะชก ถ้าไม่ใช่กัตโล ผมก็ไม่อยากชก โรเบิร์ต การ์เซียกล่าว โดยทางโรเบิร์ต การ์เซียได้กล่าวอีกว่า เอสตราดาคือตำนาน และเขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ง่าย ผมคิดว่ากัตโรเอสตราดาคือนักสู้ที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในเม็กซิโกในตอนนี้ เทรนเนอร์แบมกล่าวทิ้งท้ายนั่นเอง